พันหอกลับบ้าน
สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันเมืองครับ
ไปเลย วันนี้ใส่ผมมาใส่บ่เจ้า
โอ้แม่นลิเวอร์พูลตัวนี้หงเหินตัวนี้
ผมเห็นว่าโอ้โหสวัสดีครับผ้ม
โอ <laughs> น่ารักจังเลย
มันดีแล้วบอก เอาได้ไปที่
โอ้ดีครับครัวป่ายางครับผมมือนี้ แซ่บๆแล้วครับ
โอ้โหลืมแซ่เฮ้ย
อืม
ลืมแซ่
กับ เมนูเตรียมพร้อมนะครับ
โอ้ยบ่มีดียาดอก
มื้อนี้เมนู
ยัง โอ้ยมันจะมาแซ่บ่เฮ็ดให้มันมีเลยเขาต้องแซ่ไว้ซะก่อน
อ่ำเป็ดครับผมอ่ำเป็ดสูตรครัวป่ายางครับมื้อนี้
เบิดแล้ว
ต้องเอาเอา
มาแซ่จะได้ก็บอก
เอาวัตถุเพื่อกันหนึ่งหน้าขาวๆ
บ่ได้
มื้อนั้น
มันมันมันสิบ่มึงเสียกูบ่ใช่
ลูกๆกัน ลูกๆลูกๆเห็นอันอัน
ลิกมันบ่ทันละออกมันเบิดก่อน
อันอันผู้เว้าดูว่าครับ
มันบ่มีทางเบิด
นอนนอนก็จะง่องอยู่เห็นบ่เหมือนยังก็ถวายต้นเลยเนาะ
เออ มันบ่ได้เบิ่งเลยบ่
อืม
นี่กันน่ะ เดี๋ยวฝากเรื่องประเทศเรื่องขออนุญาตบัดคำเฮ็ดอ่างมันใส่ก่อนมันอยากบ่ ฮะมันอยากบ่
กิน
ไอ้นี่มันอยากนะ <laughs> กวดมันจริง
นี่ครับ
ตัดไปใส่
นี่ทอด
อ
ใบมะกืรูดด้วยครับทอดพริกแห้งพร้อม
มมาจะทุบยากใส่รุ่นนี้เพราะว่ามันบ่เคยออกจากเทียมั้นบ่ออกมันเบิดก่อนเรานั่น
โอ
ฤทธิ์ยาบ่ละออก
มันตัวเอาบ่นี่
มันมีทางเบิดครับมันบอกจากเทียเหล่ามันเบิดก่อน
กินแล้วเหรอ
อืม
ฤทธิ์ยากำลังสิออกก็สิกันเบิดละเรา
โอ้นี่นะครับ เจ้ารูปกันเลยนี่นะครับทางคุณเจ้ารูปเลยครับ
ครับ
นี่แหละครับเซฟเพิ่นกันเลย
ย่างย่างครับย่าง
อืม
ย่างจะสุกแล้วครับเฮ็ดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่
อืม โอ้นี่ครับน้ำจิ้มขมแม่นบ่ครับนี่
จิ้ม ขมครับขมนี่น้ำจิ้ม
นี่เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ บรรยากาศครับผม นี่ครับขาดบ่ได้ครับ อ่ำเป็ดต้มเป็ด แต่ว่าส่วนที่เขาต้องมาย่างอยู่อย่างเดียวครับ ถ้าถ้าดีอย่างเดียวถ้าบีอย่างเดียว อืม ครับกำลังได้ที่แล้ว ไม่ย่างก็ได้การอยู่เว้ย ห้องดีเลย อืม
เนื้อย่างหมดแล้ว
อ๋อ
หายังวะนี่
เขาจะเอาหอมใส่หอม
โอ้ยครับ เบิ่งเลยครับ
นี่ดิหอมนี่
ครัวป่ายาง
ที่หอม
มาเล่นนั่นอยู่กับหมู่กับเซียวครับอยู่ครัวป่ายางครับมื้อนี้เพิ่นต้อนรับด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว เหลือแต่หอมบัวเอาแค่นี้
เป็ดครับผม
นี่ดิไม่ว่าเบอร์จีกูบ่เสีย
อ่ำเป็ดลาบเป็ดครับผม
ตายเลยว่าบ่
ต้มส้มเป็ดนะครับย่างหัวเป็ด
ตาไว้
เอาล้างอย่างนี้ดูเนาะ
อีก นะครับ
กลายเป็นทุกคนดิ
โอ้เขาเฮ้ยทั้งกันบัดนี้
เซฟออฟครับผมมื้อนี้
ใช่ บ่ถึงไอ้เฮ็ดจังได๋แล้วบ่ได้แขนยังเอายื้อไปทางนี้
โอ้เสียบใส่เอาได้แล้วตัวนี้
นกแก้ว นกได้อยู่อันยื้อมาหา
อืม
เอาหนึ่งเอาออกไป
เขาก็ได้
ว่าเขา
อืม
เยอะเยอะ
เอ้า
นี่นะไม่บ่หึงตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยพุ่น
นี่ฮ้อนบ่ฮ้อน
อืม
ห่อนดูห่อนดู
โอ้ต่ำ
ยัง
ฮ้อนบ่เขา
โซนเนาะ
นี่ว่ะ เงยชีวิตจิตใจ
สอสั่งมิวสิก
อืม
มาแม่มาแม่มาแม่ตากล้องมาแม่
จ้าจ้าจ้าให้ก่อนให้ก่อน
โอ้ลืมข้าวหุ่นตัวนี้
รดน้ำแซ่บๆเลย
อืม
ลืมต้นเนี่ย
เป็นแนวเป็นแต่แซ่บครับมื้อนี้ มึงครับมึงคั่วใหญ่เด้อครับมื้อนี้
อื้อหือ
งาน
ตาย
ก็บ่บอกเนาะลูกๆให้ซื้อมาให้พร้อมเดียวกันเลยโอ้ย
ทางผมนะผมทางพี่บ่หนักดอกเบาๆนึงน้องมือเดียว
อืม นี่นะครับจวดเจ้าก่อนครับยังกินข้าว
โหเกินแล้วลูกเกิน
ครับผม
แซ่บนะ
แล้ว
สามรอบ
เออยังกินข้าวแซ่บครับ
คนละเครื่องคนละเครื่อง
เออ
สามรอบครับสามรอบสามรอบ
โอ้โห
อยากมาทำกับใจนะ
<laughs> ผู้ใดขับวะโอ้ย
นี่
โอ้ยผมจะขอน้ำได้หลายอย่างเดียวผมเรื่องเรา
อบตอ้นอบตตัวนี้
เออรถจริงดิ
เอิ้นว่าติ่งก็นี่
ผมบอกขอน้ำได้หลายนะขอน้ำเรา
อันนี้เว้าหยอกกันซื่อครับอันก็ว่าหยอกอบต
เชียงไว้เชียงไว้
เรื่องเราเรื่องนี้ผมขอน้ำได้หลายเถอะเรื่องเรา
อืม
ลุงตู่พันมาอีกอย่างมาเห็นนี่
มันยกสองมือ เอาเหอะเขาจะอะไร
โอ้นี่ครับ นี่ครับ เซฟออฟกับอันแม่บ้านแม่เซี่ยวแหละครับ
พอพอพอ ทำนั่นแหละ
เอาซ้ำได้อยู่นี่
กับลูกๆมาแม่ลูกมา
เออทำนั่นแหละพอดี
นี่ว่าสิว่าท่านเฮ้ยเพื่อน
กินข้าว นำกัน
กินมาได้แล้วพ่อ
เอาทำนี่แหละ
บ่โอ
อิ่มละ
้ โอ้เพื่อน
กินได้แล้วไปยิงหนูเฮาถ้าเฮาไปยิงหนูเรื่อยแบบที่นี่
แซ่บครับ
เออ ยิงหนูยังเฮ้
หนูแข็ง
<laughs> บ่นี่แม่แถวแถวแถวนี่แม่เขตป่ายางนี่แม่
เอ อหนูโอ้ยหนูชิ้นน้อย
มันมีอยู่บ่อยู่นี่ <laughs> จ้าจ้าจ้า
เอามันสุกนั่นให้มันกินมันสุกนั่น
อืม
น้องครับ
ครับ ส่วนไหนเสียบกับหมูเสียบ
ศพมัน
ซบบ่เอ้า
ลบมือ
เจ้ากินเลย
สมพรมันกำ สมพรบ่ายสองไปให้เนาะ
มึงก็บ่กิน
เออ
สมพรมันกำศพไว้บ่
อืม
รถมันขับเลยพี่
อืม อืม
ตาห้อย
โอ้
ได้บ่ได้เดี๋ยวสิบ่ได้ยิงหนูหนูยิง
เอา
ตาค่อย
ก็น่ะ
ตาค่อยเลย
เขาก็จะกินจังไดนี่เฮ็ดจังไดวิธีบอกบอกวิธีเด้
แต่เดี๋ยวบ่ฮู้จักคือกัน นี่สิบ่
เออ
บ่ฮู้กันแล้ว
เออ
มันเฮ็ดนำเขาเฮ็ดนำเพิ่นนี่เพิ่นพาเฮ็ดยาหั่นเห็นเพิ่นกินจังซี่ล่ะแบ
เออ เฮ็ดจังไดบัดทีนี้ เฮ็ดจังได ฮึบ <laughs> เอา ปาดเบิดบ่ล่ะไอ้ไอ้ไปตั้งหน้าเพิ่นพุ่นอืม
ยื้อมาทางนี้ก็ งาดงาดซ้อน
<laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วครับบัดทีนี้
งาด
โอ้มันหน่อย
หอมจับ
อันนี้
จับจับครับ
ครับบรรยากาศบ้านๆครับผม ว่าป่ายางต้องขอบคุณเซฟออฟอีกแล้วครับมื้อนี้
น่าเจ้าภาพ
ยอดเลย
ของฮ้อน
เจ้ารูป
เจ้ารูปครับเจ้ารูป
ครับของฮ้อนโอ้ย
อืม
ผิดอย่างเดียวเดียวใส่ถุงหนุ่มเนี่ย
บ่ผิดเลยผิดบ่ผิด
เอาทั้งพี่เนาะ
บ่ผิดเฮ็ดได้ก็บ่ผิด ผิดยิง
ลุงตู่จอแล้วแม่แม่
ผิดอย่างเดียว
เดี๋ยวกินได้
เห็นอย่างเดียว
เออเขากินเบิด
มันสิซื้อมานั่งกินผู้เดียวเด้
ยังเหลือใจ
เจ้าคักปานนั่น
นั่นนั่นกันแล้วบ่ตั้งหน้ากันบ่ เจ้าบริหารจังไดเจ้าบริหารจังไดจัดการเราเด้อ
จบเว้ย
ยังมันยัง
โอ้หัวลืมท่าบีเนี่ย
ฮะ
ท่าแล้วท่าแล้ว
ท่าแล้ว
ทาแล้ว
อืม
ผมไปทาเยอะไง
ว่าจะบีน้องบีน้องพรพร้อมยังดี
นาที่ซื้อมานั่งกินผู้เดียวเลย
มีลงพร
อ่า
อืม
บีน้องพรใส่ลาบแต่ว่าบีของมัน
กูจะไม่ได้จอบ
เหลือ
ใส่หัว
อย่าง
โอ้ยเหลืออีหยัง
คนสุดสัญญาแม่
อืมบ่เลิก อย่างนี้น้ำหาเวนดิ
เอาแม่
แสบคักงัวเลิกงัวเลิก
เลือกเดียว
ผู้ใดบ่ฮู้จักผู้ใดผู้ใดบ่เคยนี่
บ่แม่นสิบเมตรบ่เฮ้ยต้องมุดลงไปกินนั่นนัวมันนัวลึกเนาะ
ต้องมาลอง งัวเลิก บ่แล้วความหมายว่าความนัวมันนี่บ่ ว่า
เดี๋ยวอย่าโสไปล่ะ
ยากเยอะโส
ลาจะโสบ่โอ้ย
แต่ไฟสูงจะบ่กล้าเข้าไปผมดอก สู้เอา
ครับ
น้องอยากนอนน้ำก็ว่าให้น้องนอน
ไม่นอนนำด้วย แล้วเอวเอวซื้อเสือให้
ฟังเลยนัวเลือกนัวเลือกล้วน
อืม
หมายความว่าหิวข้าวบ่
มุดลงกินใต้น้ำมันจึงนัวเลย
อืม โอ้ เดี๋ยวนะครับนี่
อืมเราแต่ด้วยมือฮะ
ลืมยัง ว่าอยู่ว่ามันคือกินเขาบ่แซ่บแท้ไง
สมเนี่ยลืมสม
มา
ครับโอ้
ลืมสมกว่านี้
ในการนี้ครับ
ก็ตอนนี้ยังไงว่าเจ้า
อืม
เจ้านี่มันยาหันซ่าซ่า แต่ว่าท่าน
อืม
แซ่
เรียกเจ้าท่านมู
ครับสองหน่วยไปเลย
เพียงคอ
อืม
เนี่ย
บ่แม่นใบไม้นะครับใบมะกรูดครับผม
อืม
ไม่ไม่นะ
อืม
ไม่บังกุยละไม่ไม่อะไรอ่ะ
พริกกี่หนูนะพริกกี่หนูนะเผ็ดเผ็ด
อืมของชอบของชอบ
พริก
เจ้าเจ้าหน่วยก็ได้เจ้า
พริกผูครับพริกผู น้องเพื่อนมาตัวได้พริกผูครับ
อืม
กูเด้อ
อืม
ตู้พริกปลาร้า
เมื่อตีหนึ่ง
บ่เห็น
หมูหอยจ้ะ
อ่านใส่กิน เอาไปใส่มึง เอาไปว่ะ
อืมเรามักอัน
มันจะอันอันของสดคือบักตีนกระดึบกระดึบเนี่ย ปลาตาหมูไห่มันว่าปลาตาหมูไห่มันว่าโอ้ยตาหมูผสมผสมมันว่า
โอ้
มึงก็ลิ้นเหรอ
เอามาได้มาท่านหมูเนาะ หมูเขาหอดไก่อ่ะ
ข่อยเหาะข่อยเหาะไกลอยู่ห้องกรุงเทพคือกัน
ท้อนก็ได้ ท้อนก็ได้ท้อนก็ได้
โอ้เดี๋ยวข่อยขับเองแล้วกัน
ท้อนก็ได้ให้ท้อนก็ได้
บ่เสียใจเนาะ
ท้อนก็ได้
มันจะไปเห็นดากหมูเลยโอ้แม่โอ้บ่แม่นครับผม อืมเออสิ่งนี้เนาะ
ของแท้นั่นนะ
เกลือแก้วเรื่องหัน
แต่จะว่าไต่แต่อย่างว่าจะใช้ที่พ่อมันกินอยู่บ่ทันมือนี่ก็ได้เอาอยู่บนมือ
ลงวัดไปต้มหุ่นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อืมอืมอืม
เอาเอาอันตัวเอาลงแช่ไว้บ่เลย
ออบสิครับ
ใช่ไหมอันเนื้อหมูใช่ไหมเหลือมาแต่พุ่น
เออ เอาให้แล้วให้เพิ่น
บ่ นึกว่ามาอัน
มันหอยเนาะ
เนี่ย
อย่าเสียเถอะ
บ่ยันอันว่า
เดี๋ยว ก็เลยไปใส่ตู้อยู่
บ่
โอ้ว่าอันก้อยกินนึงเป็นหัน
บ่เบิดเด้อ
หมูสด
โว้ยไปจะไปกินเพิ่นเนาะ
เรียกหมู
โลนึง
เนื้อเป็นโลกินสามคนเนาะ
หมูสดๆดิ
มือไหวมากออกมา เพราะจะว่าบอกแซ่ว่าตับมันบ่สดว่าซั่นว่า
นี่เลยครับสุดยอดเลยครับ
ตับห่านั่นจะบ่สดมึงมักรุ่นบักติงมันว่ามันบ่ติงว่าซั่น
อำเป็ดต้อง
มันมักแบบเตี้ยงดวงนี่ไหมเฮ้ย
ขอบคุณเจ้าภาพครับผม
ตรงนี้
ติงกระดึบกระดึบกระดึบมันจังว่าสดนะเนื้อก้อยหนังเนื้องัวบัดที่มันสิบ่ได้เขาไปโตพุ่น ก้อยหมูบัดที่ก็จะบ่ได้บีบน้ำหาดังไรเขาไปโตแต่มันจังสิว่าสด
ได้หลัง
เอ้าบอกกวนกันหันบ่ไฟในหัว เออสดจังได๋อีกเฮ้ย
บ่ร่อม สีเพิ่น มาได้ก็บ่เคยย่านมือเพิ่นย่านเริ่มย่านแล้ว
เริ่มจากจากจะคาอัน จะคาอัน สิ่งของอันอย่างบักกะดิกูเดียวไม่บอก
อืม ย่านด้วงเนาะไปที่นี่
กินกินพวกดิบดิ
โอ้ย มันก็มันที่ธรรมดาเฮ้ยมันกินแต่เล่นพุ่นอันนั้นก็เฮาพุ่น มันจะก้อนหนาไปฮับ อันอันหาเบาแต่พุ่น หามันเศร้าๆน่ะเพิ่นออกมาหาอยากบวก
อืม
กลับมาขึ้นมาขู่บ่วงเพิ่นมาใส่บ่วงน้ำเฮามือน่ะ
ดวง ดวงอ้อยสด กินสดเลย
ตัวใหญ่ๆแม่เฮ้ยโอ้แต่ทนไหวเลยเนาะตัวดวงแม่โอ้เขาใหญ่ตัวเห็นว่ะ
โอ้ย
เฮาว่าพวกมือเฮานี่ตัวน้อยยังน้อยอยู่นี่
แต่ทอดกินก็ยังคืนอยู่
เฮ้ย
อีหลี
มีอยู่ในคลิปเดี๋ยวให้เบิ่ง
ว่าเบิ่งคิดว่าแต่ละตัวแม่ป๊อดตัวดวงแม่นี่ตัวใหญ่กูบาดด้วย ตัวทนอ่อนเนาะ
เด็กใส่นี่ผมไม่กล้าซ้ำแล้ว โดไม่รู้ลง
ดึกใจทางเนี่ย
อืมท้องเดี๋ยวบ่ลง
ห้องเฮาบ่ง
มึงค่าบิด
พ่อข่อย
นั่งกินเบียร์
เอา
บอกว่าบอกอยู่โอ้ย
ก็นั่งกินเบียร์ตัวเฮ็ดจังไหนสนะ
อัน กินยิบ
เอาไปกินเขาอ่ะ
เอายกเอานะ
เราก็เพิ่งใจเอา
มันสิกินเบียร์
หวานบ่
อยู่ว่าซั่น
บ่ได้
หวานบ่
แต่ว่า
เบียร์หวานหวาน
มันใจ กับเป็นแต่แซ่บอี
เดี๋ยวจัง ไปปุ่นเด้อมือบุญบ่าจะไปเล่น
มัน
บุญ
ที่กัดอยู่เฮียนเฮาเลยเฮ้ย
เออ
อืม
บุญอิหยัง
บุญหยัง
บุญเดือน
อืมเพียง
บุญพระเวทบุญพระเวท
เดือนสี่ตัวเนาะบุญช่วงนี้เดือนนี้เดือนนี้
หนึ่งหก หนึ่งหก
เดือนสามบ่ครับ
หนึ่งหกเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไหมเดี๋ยวนี้
บุญพระเวทบุญพระเวท
กูถามมาเดี๋ยวนี้
พอเป็นตะไก่ครับ
เดือนสี่เดือนสี่
เดือนสามบ่เดี๋ยวนี้
สี่
เดือนสี่ออกไหมบ่
เดือนสามเดือนสาม
บุญเดือนสี่มันก็น่าสิเริ่มเลยเนาะครับ
เดือนสี่
เก่าไหม
เฮ้ยวันที่สิบสามเดือน
แล้ว
เดือนสี่แล้วบ่
หน้านี่
ในอัน
บ่
เดือนสี่แล้วอยู่
นั้นเป็นเดือนสี่
อืมเดือนสี่ออกไหม
เป็นเดือนสี่
อืม
จักเดือนไหนแล้วเพราะว่าบุญพระเวทนี่
แต่ว่า
แต่ถามว่ามันสิก่อมันมันสิมันสิ
เดือนสองเดือนสอง
เมื่อวีรพงษ์ที่วันที่สิบสาม
เป็นบุญได้บ่เท่านั้น ไม่บอกอะไรเถอะ
เอาอีเรียนตัว
วีรพงษ์จะได้ขึ้นร้องบอกว่าสั่นไหม เมื่อใดเมื่อวีรพงษ์
เนาะวันที่
เอาบ่ติด เอาบ่ติด
มันที่หอดป้าย
เป็น โควิดอ่ะ
อืมหันละถามวีรพงษ์จะได้ขึ้นห้านบ่วะ
บ่ย้ายเขาไปวัดก็จะวางดีเลย นี่พระอาจารย์เนี่ย เริ่มมันให้ให้บ้านไปขอแล้วในอำเภอ
ใช่ไปขอเลยบ่อยู่นี่
อืมพวก
เธอไปขอไว้ก็สิ
ไปยังบ้าน
อืม
ได้อยู่
อืมอาจจะได้อยู่หั่น
ไปขอเนี่ย
แบบว่าอันนี้บ่
ใครดอกใครดอกกับหมู่นายอำเภอ
โอ้แสดงว่าเขาเขามีปองให้อยู่สั่น
นายอำเภอผู้ยิ่งอยู่มันบอกใครดอก
เขามีปองให้เฮาไปอยู่
เฮ้ย
เขาสิเต้นอาหารอยู่
ถึงบอกยากเด้อสิบอกให้
สิเต้นอาหารอยู่กันแต่ต้องใส่หมวกอีโม่งเด้อเสพใส่
บ่แม่นเข่งๆบ่เฮ้ย
เอ้ยใส่หน้ากากนะ
อ่านเบิ่งอ่านอ่านเบิ่งแม่คอยเข่งอยู่บ่
เดี๋ยว
อยู่เด้ น้ำเพื่อผู้หญิงเขาเจ้าให้จัดอยู่เด้
อ่าบ่บ่
ให้จัดอยู่แต่ว่าเพิ่น
สิเก่งกว่าเก่าบ่
เดี๋ยว
ผู้ขอได้ก็
พี่กายไว้เขาไปอยู่ เดี๋ยวเบิ่งโอ้มันจะไทยคน พวกหลานเลยของนางสะดุดเขาอีเสียงม่วนอาหารโอ้ย
เด้
บ่เข้าไปเลยเขาอีหมิว
บ่แล้วอยากเห็นเอวเจ็บไส้แม่เราเต้นนะ
สู่เมียได้บ่เนาะมื้อ
ครับยิน
โอ้ยเอาไว้หรอกบ่คือให้หรอก
โอ้ยเห็นตัว
เมื่อไรก็เมื่อทรง
แต่อันผู้สาวอันเขาซื้อที่สิตายทางนี้
ว่าคืออยาก
บ่ยังอายแม่
จักไปสิไปได้ไปบ่ได้
เราว่าเราบ่ได้ซ้อมแอว
จักลูก
โอ
เราบ่
จบจักออ้ก
ยไอ้กูบอกจ้า
ผมจะว่าสิบ่บ่ไปบ่ได้กระเบียด
ยาสูให้ยาสูเขาเอิ้นลาบยาสูเด้
บ่เอาละ
ไอ้ว่าไอ้กูบอกจ้าไอ้ว่า
นั่งอยู่รอข้างตู้ดิ
อืม
ว่าอยากอายหลานในของ
บ่จ้ามึงนั่นบ่ว่าตลาดไผก็จะอายบ่มึงนั่นตั้งแต่เช้าอ่ะ
ถ้าอยากอายอยู่หันก็บ่ได้มัวนักเทื่อนะ
นี่เห็นบ่
อืม
เงอแต่ว่าเพิ่นอันนั้นตัวปานหามีหาหาที่มีให้เจ้า
ก็ก็มีอยู่เด้ก็แบ่งให้เซฟใส่ตู้เนี่ย
รู้ รู้เอาก็สามเนาะ
อย่าเอาแต่ผู้เดียวหลาย
มึงมักตัวไหนมึงอยากเอา
นี่ นี่ นี่
อืม
ตัวใช้ได้ก็หุ่นที่
คือ
แบ่งให้เซฟใส่ตู้นะ
บ่ได้ม่วนอาหารเลยเว้ย
น่ารักไว้ให้เลือกเอาเลยนะ
จมอิหยัง
อืม
ว่ามัน
เอาตัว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 ใหญ่มูอ่ะ
อะนี่แม่
เอาให้เลือกเอาแม่
จม
เพราะแต่ว่าให้เลือกเอาเนี่ยเป็นอย่างมากอันไหนเลือกเอา
เว้าเว้าอันนี้ไป เว้าไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาอันเก่าเว้าไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาอันเก่าจมอิหยังเลยเนี่ยแล้ววะ
ก็ไม่นั่น
จมซื่อๆนี่ล่ะกูบ่มีแนวเว้า
คนไกลสิเป็นภาษาจังมันเฮ็ดให้เพิ่นเป็นภาษาเนี่ย
ผู้ใด
คิดน้ำลูกไส้หลาเพิ่นบ่
ซื่อๆนี่บ่มีแนวเว้าแล้ว
น้ำลูกใจล่ะ
อืม
น้อง ว่าคิดน้ำลูกไส้หลาเพิ่นบ่
วันนี้ขอบคุณเครดิตเจ้าภาพครับผมเจ้าลูกเออ
คิดมันอยู่
เจ้ารูปครับผม
เจ้าลูก ครัวป่ายางเพิ่น
เจ้าลูกเนี่ย
เฮ็ดกับข้าว
คือเรา คือเรา
กินต้อนรับดีมากๆครับผมไม่ว่าตู่กินนะครับเนี่ย อาศัยกินซื้อๆครับผม
จะไปคือได้ทางนี้ตูดมืออย่างเดียว มาตูดเขานะ
เอาบอกตรงๆเลยครับ
ยางใส่เลยเนาะ
ไปแม่
เนี่ยไปหาเลาะยังคืนอยู่
อาศัยว่า
บ่บ่ได้ไป
เอามาไปทำอีกแม่มึงเนี่ยพี่เรื่องสองคำหนึ่งนี่ที่นี่นี่
โอ้
บอกเลยสองคำเหลือคำครึ่งเหลือคำครึ่ง
จมได้แม่เด้
เอาคือคือสิเพิ่นไปแต่เฮ้ยเห็นมันราชสูเป็นบ่
ไหว
เมื่อ
ก็โซทั้งกินเนาะ
บัดนี้มื้อใดเพิ่นนั่นอยากใจดีจักหน่อยเพิ่นก็สิ
มาเลยครับเด้อพี่
อ๋อ
ใครอยู่บ่ได้ใครอยู่บ่ได้จมกับรถมื้อนี้เนาะ
น้อง ทางเมืองนอกเมืองไกลก็เลย อีสานบ้านเฮาเหรอครับ
บ่เนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศ
บ่ได้
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
บ้านๆคุยกันแบบนี้นะครับเบานัวหัวมวนไป
บ่เนี่ย
ใครอยู่
นี่ละ
อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้นะวะ
ขอโอกาส
น่ะ
หามกับรถเจ็บทองกับหามกับรถเมาเหล่ามันคือกัน
ตามเวลาครับผม จวดไปน้ำพร้อมครับ กินอำเป็ดลาบเป็ด
น่าครับเพิ่นบ่ได้จมกับรถแล้วมื้อนี้เนาะ
จมแล้ว จมแล้วเราเราบ่เราบ่เว้านำ
นี่ครับอย่าลืมนะครับทอด
เขาเขาต่ำเขาได้แค่
พริก
เศร้าเว้า
สุดท้ายเขาต่ำ
พริกแห้งแล้วก็ใบ
เศร้าเว้าแล้วเพิ่นก็
ได้อยินนี่แหละหนาเงี้ยตัวนี่
ใบมะกรูดครับผม
เว้าเว้าม่วนๆแหม
แหละเขาต่ำ ที่เขารู้สึกโตแค่สุดท้าย
เข้ากัน ในการนี้
อืม
มันเขามาเอาบุญเนาะเขาบ่มวนเขาบ่เมาเขาบ่เขา
อืม
เฮ้ยบ่บ่บ่ม่วน
บ่มวนตัวเฮ้ย
บ่บ่เมาก็บ่ม่วนแล้วเอาบุญเนาะ
อันเพิ่นว่า เพิ่นว่า
เฮ้ย
เมื่อที่เก่าแล้วมวนอีหลีเด้
มาบ่มวนบ่มาหาเลยเนาะ
เขตอีเขตอีเขต
เมื่อ
อืม
มันนั่น
มาเขาละมวนเลยเว้ย
ที่เก่าหรือมวนอยู่
มันไปหาหลากับหมู
แต่บ่ได้ว่ามาง่ายๆเด้อนี่เด้อสิมาได้
อีเช้ามันก็สิไ
ที่เก่านั่นล่ะ
ตัวศิษย์เก่าบ่าวเลโคบ่ได้ม่วนหมู่ครับผม
อยู่เมื่อน้ำมูเองได้หัวเสียบลูกกำแพงวัดอยู่ดิ
เออโค้งคอยโค้งมาโค้งเนาะ
อืม
นอกความ
โค้งอันตรายว่าซั่นหมอว่า
เลยคงดิ มันเลยคงดิ
เนื้อ
อืม
บักแย่บอกอยู่ว่าซั่น
นอก เขาหามมาส่งเนี่ยตื่นมาให้เจ้าหันเลย
อืม เอ้าเพื่อนเพื่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวว่าซั่นโค้งข้างหน้าโค้งอันตรายว่าซั่นหมอว่า
โอ้ตันนักกัดไม่ได้มือนั่นนัก
บา
โค้ง
ไป
เลโค
ยาแม่งเราใส่แล้วแม่งวัด
ไปไม่ได้เลย
บาเลโคตรงไปเลยมื้อนั้น
นักคัก
โอ๊ย
เออพ่อหมูเนาะพ่อหมู
บ่แม่นสอบ แม่นสอบเข้าเนาะเพราะสิได้หนักปานนั้นนี่ครับ
เป็นสันตัว
โอ้เมนู
เออความหมายมันพ่อหมูเนาะมือว่าแต่ว่าสิบเก้าให้เป็นหยัง
อืม
หมูพออะไรมาโฮมกันเบิดเนาะ
อืม
อ่าก็ว่า
หน่วย
แล้วก็บอกนี้กันนะ
ไปนะบ่ได้ไปหอดไก่คือหมู
อืม
ลงกวนหมูใส่กำแพงวัดเลยตามเลย
<laughs>
เก็บมันเก็บมันเขา
ไอ้เจ้าเขาบอกว่าก่อแพงใส่พอกตืมเลย
หลายเฮ็ดอยู่แล้วป่วยก็ปวดเงี้ยอยู่
นี่ครับผมม่วนๆจ๊วดๆแซ่บๆครับผม
บักบอกก็บอกนี่แล้วบักว่าโอ้ยบักครับโค้งยามันเลย
นี่ครับเซฟออฟครับผม
หัวก็พอไปแล้ววัด
แกลงพร้อมตัว
ขายลาบขายก้อย โอ้ น่ารักอีกแล้วครับผม
ลงลงกับว่ารถเจ้าของซ้ำนั่น
ย่ำมัน
รถผู้อื่นซ้ำรถเจ้าของบ่ลงเนาะเงินอี
ย่ำ ย่ำเหมือนย่ำเหมือน
อยู่ดีมีแห้งครับผมนี่ครับ มื้อมื้อนี้สิตัวผมสิมีคลิปต่อ
เสียเงิน สามพัน
ย่ำเหมือนเลิกเรียนมา
ไปอยู่นะครับ
ครับ
ค้างคืนกันอยู่นี่แหละครับ โต้ลมหนาวกันอยู่เทิงภูครับมื้อนี้
มือ
ว่าบ่ได้ข้างนะ
จักอยู่ไสล่ะลมมือให้บ่มีดอก
อืม อืม
ย่ำมือเสาร์
บ่มีนมมิดจริงๆมื้อนี้
เพิ่น เพิ่นสิไปโรงเรียนเลย
อืม
โอ้ แสดงว่า
กลับมากลับมา
บาเลโค
บอกสิพาเขาไปยิงหนู
มา
กวาดเงียนในเด้อค่ะ
บาเลโคค่าโสครับผม เพิ่นเลยลมบ่มาครับผม
กลับมาจากโรงเรียนแล้วล่ะก็มากวาดเงียน
เดี๋ยวรอติดตามอี
เงียนแล้ว
พี ต่อไปครับผม
มันดีอยู่เด็กกลับมา
จนตอนนี้อยู่เทิงภูนะครับ
ถึงมาล้างถ้วย
แต่สัญญาณเน็ตอาจสิบ่ดีครับผมแต่ว่าความคิดถึงก็ยังเหมือนเดิมเบ้อ
ว่าของเขามันสุกแล้ว
ยกให้
มื้อนี้
ให้เอฟ
ปั่นไป
ซี ทุกคนแหละครับผม อยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ
น้อยถ้วย ใบมันก็อยากให้